นี่ไงตื่นขึ้นมาแต่เช้า ได้เจอสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไหม มันมันพอตื่นขึ้นมาปั๊บนี่มันมารอเลยหรือลืมก่อน ต้องเช็คได้ขนาดนั้นนะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บมันรอหรือมันลืมก่อน เออขึ้นมาปุ๊บเอ้ยเราดูเรื่องนี้อยู่นะ บ่อยๆ เราดูเรื่องนี้อยู่เงี้ยก็จะเห็น พอตื่นมาปั๊บเอ้ยเรากำลังทำเรื่องนี้คาอยู่ แล้วก็ดูต่อเลย ดูต่อเลย เอาทั้งทั้งเรื่องจริงทั้งเรื่องหลอกมาเห็นภาวะมันเกิดหายเกิดหายจริงเกิดแบบไหนก็หายแบบนั้น จริงเกิดที่ไหนก็หายที่นั่นหลอกเกิดแบบไหนก็หายแบบนั้นหลอกเกิดที่ไหนก็หายที่นั่น หายแบบสั้นหายแบบยาวดูไปดูไปดูไปเนี่ย ถ้าเราเราทำแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้คนหลายคนนะไม่ค่อยมีสมาธิสมาธิไม่ค่อย มั่นคง สังเกต อ่า บางที บางทีเป็นไงรู้ไหมอ่านหนังสือด้วยเล่นไอ้นี่ด้วยบางทีนะ เห็นนะบางทีบางทีมันมีโทรศัพท์สองสามเครื่องนะอีกเครื่องหนึ่งฟังเพลงอีกเครื่องหนึ่งเล่นเกมเห็นแล้วโอ้โห แล้วมันเอาสภาวะไหนที่จะมั่นคงกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่มีไม่มันมีแต่ความเพลิน ได้แต่ความเพลินไปเพลินไปแล้วมันจะมีอ่ะบางทีอ่ะ มีเครื่องเล่นเกมเครื่องหนึ่งเครื่องฟังเพลงเครื่องหนึ่ง ถ้ามีสามสี่เครื่องมันคงเปิดหมดอ่ะ แล้วถามเอ๊ะมัน มันฟังรู้เรื่องเนี่ย รู้นะ แต่ไม่ได้เรื่อง รู้เรื่องแต่ไม่ได้เรื่อง ถามว่าเรื่องอะไรไม่รู้ มันเหมือนกับเอาอะไรมากล่อมตัวเองให้เพลิดเพลินไปไม่ เนี่ยอย่าไปทำทำอย่างนี้นะถ้าเราทำนี้ปุ๊บเราทำลายสมาธิเราเอง แม้ว่าต้องมั่นคงกับอยู่เรื่องหนึ่งสังเกตสิเวลาเราไม่มั่นคงกับภาวะเนี่ยซึ่งถ้าเราอยู่ทำท่ามกลางเรื่องต่างๆปั๊บถ้าเราไม่มีจุด หมายของการฝึกเนี่ยเราก็จะไหลไปกับเรื่องที่มันเข้ามาเพราะเรื่องอ่ะมันมีอยู่แล้วตั้ง ตั้งห้าเรื่องหกเรื่องมันเกิดอยู่แล้ว แต่ถ้าจิตเราไม่มั่นคงกับภาวะใดภาวะหนึ่งปุ๊บเราก็จะเผลอ ใช่ไหม ไอ้ตัวหลงมันจะทำหน้าที่แทนแทนแทน เลยแต่ละคนเลยอดทนอะไรได้ไม่นาน สังเกตดูทนอยู่กับภาวะใดภาวะหนึ่งสมาธิไม่ค่อยมี มันฟุ้งซ่าน แต่มีความเพลิดเพลินอ่ะ นันทิราคะคือมาเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆเข้ามาแทนที่ พอปิดปุ๊บถามว่าได้ได้ไหมบางทีได้เรื่องเพลินแล้วได้ซึมซับเรื่องไม่ดีไม่ดีใส่สมองเข้าไปอีก อ่าวันนี้เห็นไหมท่านสวดเรื่องทางแห่งความเสื่อมอะไรบ้างที่มันเป็นทางแห่งความเสื่อมอย่างเงี้ย เนี่ย นะท่านนิมนต์ครับ